พลังงานของคุณตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างคะ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณโปรดเปิดทางให้ได้ทราบคำตอบด้วยนะคะ Ace of Cups Three of Swords Devil Seven of Swords ขอไพ่อีกหนึ่งสำรับนะคะ Ten of Pentacles Queen of Cups Nine of Swords Two of Swords คุณอาจจะกำลังพบเจอกับสถานการณ์บางอย่างที่คุณรู้สึกว่าตัวคุณมีความวิตกกังวลนะคะ มีความทุกข์ใจกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น มีความสับสนเนาะ แล้วก็ไม่กล้าที่จะเล่าให้ใครฟัง ไม่กล้าที่จะไปขอความช่วยเหลือใครนะคะ เก็บความลับเก็บไว้ในใจคนเดียวเนาะ ตอนนี้คือคุณนะคะกำลังพยายามที่จะปรับเปลี่ยนอารมณ์อยู่ใช่ไหมคะ คุณพยายามที่จะทำให้ตัวเองค่ะตัดความกังวลใจเหล่านี้ออกไปนะคะ แล้วก็เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ ทำให้ตัวเองมีความสุขมากขึ้น ซึ่งตัวคุณนะคะ จะสามารถผ่านสถานการณ์ทุกอย่างไปได้ดีมากๆเลยนะคะ เพราะว่าคุณไม่เคยที่จะแบบ ย่อท้อกับสถานการณ์ทุกสิ่งในชีวิตของคุณค่ะ คุณกลับมามองเห็นคุณค่าในตัวของคุณเองนะคะ แล้วก็รู้ว่าตัวคุณนะคะ จะเดินไปในทิศทางไหน เป้าหมายในชีวิตของคุณคืออะไรนะคะกลับมามีความสุขได้อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็มุ่งมั่นทำตัวเองให้ประสบความสำเร็จค่ะ ซึ่งจากการที่คุณไม่เคยย่อท้อกับสถานการณ์ชีวิตทุกสิ่งนะคะ และปรับพลังงานอารมณ์ของคุณได้เร็วด้วยค่ะทำให้ตัวคุณนะคะกำลังจะได้เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆในชีวิต ที่จะทำให้คุณพบเจอกับความสุขได้มากขึ้น โอกาสดีๆบางสิ่งบางอย่างกำลังจะเข้ามาหาคุณแล้วนะคะ สิ่งที่คุณปรารถนาที่สุดณตอนนี้ก็คืออยากที่จะทำให้ชีวิตของคุณมีความมั่นคงทางด้านของการงานการเงิน อยากที่จะทำให้ครอบครัวของคุณ อยู่อย่างสุขสบายใช่ไหมคะ คุณกำลังจะได้พบเจอสิ่งนั้นนะคะ คุณกำลังจะได้เก็บเงินเก็บทองนะคะ จะทำให้ครอบครัวของคุณมีความสุข และตัวคุณก็มีความสุขด้วยค่ะ คุณจะได้ใช้ชีวิตอย่างสุขสบายมากขึ้น ขอแค่นะตอนนี้คุณต้องตัดความกังวลใจที่มันเกิดขึ้นกับคุณให้ได้ก่อนนะคะ แม่หมอขอข้อความจากไพ่ออราเคิล1ใบนะคะ คุณต้องพยายามดึงศักยภาพในตัวของคุณออกมาใช้ให้อย่างเต็มที่ค่ะ ดึงความคิดสร้างสรรค์และความแตกต่างที่คุณมีอยู่นะคะ ซึ่งมันจะทำให้ตัวคุณนะคะประสบความสำเร็จได้เร็วขึ้น แล้วคุณก็จะได้มีความมั่นคงทางด้านของการงานการเงินอย่างที่คุณต้องการนะคะ ขอให้คุณโชคดี ขอให้คุณพบเจอสิ่งดีๆในชีวิตนะคะ